เอาละครับก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับไต่แรงค์นะครับผมก็สำหรับสายไต่แรงค์นะครับหรือสายเก็บคะแนนนะครับผมก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดใจคนละทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับโอเคนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ โอเคนะครับผมขั้นแรกนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องยางก่อนนะครับว่าเราควรใช้ยางอะไรนะครับผมในการลงแรงค์นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับทุกอย่างนะครับไม่มีผลต่อคะแนนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าสิ่งที่มีผลต่อคะแนนของเราเลยก็คือความเร็วของรถนะครับนะครับฟังแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าใช้ยางอะไรในการไต่แรงค์นะครับก็คือยาง semi slick นะครับผมเพราะว่ายาง slick นะครับผมมีความยึดเกาะ ที่มากกว่ายางอื่นๆในเกมนี้นะครับซึ่งก็หมายความว่าทำให้รถเรา เร็วขึ้นนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเล่นยาง slick ตลอดนะครับผมก็แต่ละยางก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนเรื่องยางนะครับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมในปักหมุดในช่อง TikTok ผมเลยนะครับผม ก็เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมแต้มแรงค์ผมมีแค่นี้นะครับสาเหตุก็เกิดจากการย้าย ID นะครับผมจาก Android มา iOS นะครับผมทำให้แต้มแรงค์ผมรีไปเหลือศูนย์เลยนะครับทุกคนผมก็เลยจะใช้โอกาสนี้นะครับผมในการสอนนะครับผมจะได้สอนง่ายๆนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราแพร่มกันมาเยอะนะครับผมก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมเราเข้ามาอยู่ในโหมดลงแรงค์นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ่ายไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อจะแสดงให้เป็นตัวอย่างให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับและเพื่อให้เห็นความแตกต่างของคะแนนนะครับผม และนี่คือการวิ่งแบบว่าปกติเลยนะครับไม่มีทริคไม่มีอะไรเลยนะครับ คะแนนก็จะอยู่ตามคลิปเลยนะครับหมื่นกว่านะครับ โอเคนะครับผมเรามาดูกันเกมที่2นะครับ ก็ความลับของคะแนนนะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตคะแนนตรงท้ายรถเราให้ดีๆนะครับมันคือคะแนนโบนัสการตามของเรานะครับผม ก็ในขณะที่เราตามอยู่นะครับผมให้เรากะจังหวะพลิกรถให้ทันคันนำด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพลิกรถไม่ทันนะครับผมคือมันจะรีมานับหนึ่งใหม่นะครับถ้าจะให้ดีเลยนะครับผมพยายามตามให้ชิดนะครับแล้วก็พลิกรถให้ถูกจังหวะนะครับ จะทำให้โบนัสการตามของเรานะครับมีคะแนนเยอะขึ้นนะครับ นะครับเพื่อนๆสังเกตคะแนนตรงนี้ดีๆนะครับ จะเห็นได้ว่าคะแนนนะครับแทบไม่ได้ห่างกันเลยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆดูหลังจากที่ผมได้คะแนนโบนัสนะครับ นี่นะครับผมจากคะแนนของผมนะครับที่มีอยู่แค่ 8,000 กว่านะครับ ขึ้นไป 12,000 13,000 เลยนะครับ ซึ่งคะแนนมันห่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับตอนที่เราไม่ได้ตามนะครับ และนี่คือเคล็ดไม่ลับนะครับของแรงค์สูงๆนะครับที่เขาเล่นกันนะครับ มันแทบจะเป็นตัวตัดสินได้เลยนะครับ ว่าคุณจะแพ้หรือคุณชนะนะครับ บางเกมนะครับ ผมเคยตามพลาดแค่โค้งเดียวนะครับ ก็ทำให้คุณแพ้ได้เลยนะครับผมเพราะคะแนนมันเด้งมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับผมบางคนกลับมาย้อนดู replay เฮ้ยทำไมคะแนนมันเด้งเยอะจังนะครับผมมันก็คือคะแนนโบนัสจากตรงนี้เลยครับผมเขาไม่ได้โปรนะครับ โอเคนะครับผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีลงแรงนะครับผมก็สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเกมก็สอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย